สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งตลาดนัดอำเภอไพรบึงนั้นจะมีทุกวันที่ สิบ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ แล้วก็วันที่ สามสิบ ของทุกๆเดือนนะครับก็เรียกได้ว่าหนึ่งเดือนจะมีอยู่สามวันนะครับก็คือวันที่ สิบ วันที่ ยี่สิบ วันที่ สามสิบ นะครับคุณผู้ชมครับ
นะครับสบู่แชมพู นะครับอ่ายี่ห้อใดนะครับเลือกเลือกเบิ่งมีกันทุกยี่ห้อ
เดี๋ยวมาเดินชมตลาดนัดอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตลาดนัดที่คึกคักตลาดหนึ่งเลยของจังหวัดศรีสะเกษครับ ตลาดนัดแห่งนี้จะมีทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สามสิบ ของทุกๆเดือนนะครับคุณผู้ชมเป็นตลาดนัดช่วง เช้าๆเลยนะครับสายๆก็จะ เริ่มวายนะครับตลาดตอนนี้ก็ประมาณเวลา ตอนนี้ก็ เก้าโมงกว่าๆจะสิบโมงแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตลาดนัดที่คึกคักดีนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ